ปัญญาพาให้รู้เห็นสัจธรรม ความสว่างของปัญญา จึงนำพาให้นักปฏิบัติได้พบกระแสธรรม เมื่อความสว่างของปัญญามีในใจ และใจก็มีความสว่างของปัญญาพร้อมแล้ว การพิจารณาหลักความจริงอย่างไร หลักความจริงนั้นก็ปรากฏความจริงขึ้นอย่างเปิดเผย จึงได้รู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าอะไรควรยึดถือ มาว่าเป็นเรา และเป็นของเรา ก็จะเข้าใจว่า สิ่งนั้นเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนไปตามความเป็นจริงของเขา เช่น วัตถุสมบัติที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นของของเรา เมื่อพิจารณาลงให้ลึกถึงหลักความเป็นจริงแล้ว วัตถุทั้งหมดนั้น เป็นเพียงปัจจัยอาศัยประจำวันเท่านั้น เมื่อถึงกาลเวลาแล้ว เราและวัตถุสมบัติทั้งหมดนั้น ก็จะเป็นไปตามอนิจจัง คือความไม่เที่ยง มีพยานหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ที่เราไปงานศพในที่ต่างๆ ควรพิจารณาในเรื่องนี้ให้มาก จะรู้เห็นหลักความจริงอย่างเปิดเผย มีความทุกข์มีทั้งสิ่งที่ไม่เที่ยง มีทั้งอัตตาของที่สูญจากคนไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จะต้องพลัดพรากจากของที่รักของชอบไป นี้เป็นความจริง ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะต้องได้พลัดพรากจากกันทั้งนั้น ความเป็นทุกข์ เพราะการได้พลัดพรากจากกัน ย่อมมีความทุกข์ใจด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าผู้นั้น จะนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาอะไร ความทุกข์เพราะพลัดพรากจากกันย่อมมีด้วยกันทั้งนั้น นี้ก็เป็นหลักความจริงของสัตว์โลกทั้งหลาย เพราะโลกนี้ ย่อมมีหลักความจริงอยู่ในตัวมันเอง นักปฏิบัติที่มารู้จริงเห็นจริง ก็รู้เห็นสิ่งที่เกิดดับอยู่ในโลกนี้ แต่สำหรับผู้หลง ก็มาหลงสิ่งที่เกิดดับอยู่ในโลกนี้เช่นกัน ใจเราเป็นผู้หลงโลกมานาน การที่จะมาแก้ไข ให้ใจได้รู้ ก็มาพิจารณาในสิ่งที่เคยหลง ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง เช่น ความโลภ ความโกรธ ถ้าไม่มีสิ่งที่จะให้โลภให้โกรธ จะแสดงออกมาภายนอกไม่ได้เลย ฉะนั้น สิ่งที่ทำให้โลภให้โกรธ เป็นของภายนอกที่มีอยู่ในโลกนี้ แต่เป็นส่วนประกอบให้ความโลภความโกรธภายในเท่านั้น ส่วนความโลภความโกรธตัวจริงอยู่ที่ใจ ฉะนั้น การใช้อุบายปัญญาสอนใจ ก็เพื่อให้ใจได้รู้เห็นโทษภัยและความทุกข์ ที่ใจกำลังหลงอยู่ให้ตื่นตัว ให้ใจได้รู้เห็นตามความเป็นจริง ก็ใจนั้นแหลจะปล่อยคลายความโลภความโกรธออกจากใจเอง ฉะนั้น อุบายของปัญญาที่จะนำมาสอนจิตที่กำลังหลงอยู่นั้น ปัญญานั้นต้องฉลาดเฉียบแหลม ใจก็ต้องใช้ปัญญาอบรม ให้รู้เหตุรู้ผลอย่างพร้อมมูล ไม่ให้ใจยอมรับความโลภความโกรธอีกต่อไป ให้รู้เห็นว่าเป็นโทษภัยให้แก่ใจ เหมือนรู้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นยาพิษ นี้เป็นสัตว์ที่มีพิษ นี้เป็นไฟที่จะไหม้มือตัวเอง ใครรู้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นภัยเป็นโทษแล้ว จะไปสัมผัสทำไม นี้ฉันใด ใจเมื่อรู้เห็นว่าความโลภความโกรธเป็นโทษภัย ใจก็จะสลัดทิ้งทันที นี้เพียงอธิบายไว้สั้นๆ พอเป็นแนวทาง จากนั้น ให้ท่านใช้ปัญญาพิจารณาไปตามเหตุการณ์ของความโลภ ความโกรธ ความหลงของท่านเอง